สนับสนุนโดย ฟอร์ด พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford นะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้ามาเจอกับเจ้าพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับของค่าย Ford เรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเทียบกันเลยนะครับว่า สอง คัน สอง รุ่นนี้นะครับรุ่นไหนที่ตรงใจกับทางคุณลูกค้านะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเจ้าพี่ใหญ่ สอง คันนี้ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับคุณลูกค้าตอนนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับมารับชมกับ สอง รุ่น สอง คันนะครับสอง segment นะครับที่เป็นตัว top up นะครับในลายผลิตของ Ford ณ ปัจจุบันนะครับที่มีจำหน่ายนะครับแล้วก็ที่ทาง Ford พระประแดงเรานะครับ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับจากเจ้าคันด้านขวาผมนะครับเป็น Raptor นะครับ วี ซิก Bi-Turbo นะครับ สิบ เอ ที นะครับผมสีพิเศษสี Sedona Orange นะครับกับด้านซ้ายผมนะครับเป็นรุ่น EVEREST PLATINUM V ซิก นะครับดีเซลเช่นกันนะครับแล้วสามารถสั่งจองกับทาง Ford พระประแดงของเราได้เลยนะครับตอนนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่เล็งใน Platinum วี ซิก อยู่ที่ผิดหวังจากเมื่อตอนต้นปีในงานมอเตอร์โชว์นะครับตอนนี้นะครับเราเปิดให้จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับคุณลูกค้าท่านใดมาก่อนจองก่อนนะครับรับรถภายในปีนี้ทันแน่นอนนะครับผมโอเคครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับผมพามาดู สอง คัน สอง เวอร์ชันนะครับให้คุณลูกค้าเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าระหว่างเครื่องยนต์ วี ซิก เบนซิน EcoBoost นะครับ สิบ เอ ที นะครับกับเครื่องยนต์ วี ซิก ดีเซลนะครับ สิบ เอ ที คันนี้นะครับจะตรงใจตรง type คุณลูกค้าเป็นตัวไหนดีนะครับเดี๋ยววันนี้มารับชมกันเลยครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบใน Big Engine นะครับหรือเครื่องยนต์ weight ใหญ่นะครับของทาง Ford เราไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของคันแรกนะครับคันแรกที่ผมพามาเจอนะครับคันนี้จะเป็น Raptor นะครับ วี ซิก นะครับ เบนซินนะครับ EcoBoost นะครับมากับเกียร์อัตโนมัติแบบสิบ speed นะครับเป็น e-shifter เกียร์ไฟฟ้านะครับ ราคาค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter สิบ speed นะครับคุณลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เบนซิน EcoBoost นะครับตัวนี้เป็น twin turbo ด้วยนะครับเป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะครับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นพละกำลังเครื่องยนต์นะครับมหาศาลจริงๆนะครับแต่แลกมากับน้ำมันนะครับตรงนี้ต้องเรียนกันตามตรงนะครับผมแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับในรุ่น Raptor V หก นะครับที่มีมากถึง เจ็ด โหมดนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้กันเลยนะครับในส่วนของตัวสเปคนะครับที่เป็น part ด้านนอกนะครับสิ่งที่คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้านะครับของ Raptor นะครับโคมไฟนะครับแบบ Biometric แอล อี ดี นะครับเป็นโคมไฟแบบ High Performance นะครับที่ชาญฉลาดที่สุดนะครับสามารถปรับมุมลำแสงได้แบบอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านล่างนะครับสีขาวนะครับที่ติดตามวงล้อเลี้ยวด้วยนะครับคุณลูกค้าแล้วบวกมากับด้านหน้านะครับที่มีระบบความปลอดภัยมาให้แบบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับวัตถุในด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์นะครับที่มีมาให้นะครับ ถึง หก จุดนะครับในด้านหน้าและด้านท้ายเท่ากันเลยนะครับคุณลูกค้าเรดาร์ตรวจจับวัตถุกล้องที่อยู่ด้านหน้าอยู่ในโหมดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเรดาร์ที่อยู่ที่กระจกด้านหน้านะครับเป็นกระจกมองหลังนะครับที่อยู่ในโหมดพวก lane keeping นะครับ lane centering นะครับ stop and go แล้วก็ระบบ cruise control นะครับคันนี้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับทั้งสอง สอง H โฟร์ H โฟร์ Low นะครับ โฟร์ เอ นะครับมีมาให้แบบจัดเต็มนะครับคุณลูกค้าแล้วตัวนี้นะครับสามารถปรับ diff lock ไฟฟ้าได้ทั้งหน้าและหลังนะครับถ้าเป็นตัวดีเซลนะครับจะปรับได้แค่ diff lock หลังนะครับแต่ตัวเบนซินนี่สามารถปรับได้ทั้งหน้าและหลังนะครับแล้ว ตัวกระจายของ ตัว diff lock นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับในการขับเคลื่อนล้อนะครับตามโหมดการขับขี่นะครับหกสิบ สี่สิบ แปดสิบ ยี่สิบ กระจายตามโหมดการขับขี่และการขับนะครับและสภาพถนนที่คุณลูกค้าปรับเซตหรือทำการขับขี่นะครับกล่อง อี ซี ยู จะประมวลผลให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลครับตัวนี้นะครับเข้าป่าเข้าเขานะครับลุยทางทุรกันดารนะครับผมบอกได้เลยว่าหายห่วงนะครับเพราะว่าฟังก์ชันออปชันต่างๆนะครับเขามีมาให้แบบจัดเต็มนะครับพวกเรดาร์ lane keeping นะครับกล้องด้านหน้าเองก็ตามแม้กระทั่งคุณลูกค้าปรับนะครับที่อยู่ในโหมดขับสี่นะครับเขาก็จะมีกล้องด้านหน้านะครับที่ติดเข้ามาให้ในโหมดขับสี่นะครับเพื่อให้คุณลูกค้าดูในมุมที่เป็น area ที่เป็นลับสายตานะครับคุณลูกค้าจะเห็นแนวเส้นนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหน้าก่อนที่คุณลูกค้าจะทำการทะยานพุ่งออกไปหานะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับถึงรถจะมีความใหญ่ความสูงนะครับแต่เซ็นเซอร์เรดาร์กล้องนะครับในโหมด Bird Eye View หรือตัวตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยให้มาแบบครบเครื่องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับผม ในส่วนของความปลอดภัยนะครับที่คันนี้มีระบบต่างๆช่วยเหลือเข้ามานะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับว่าระบบต่างๆนะครับพวก lane keeping lane centering นะครับ cruise control stop and go hill land assist นะครับ ROM หรือระบบ เอช บี ดี อี บี ดี ต่างๆนะครับที่มีเข้ามานะครับในรถที่เทคโนโลยีมีเต็มสูบขนาดนี้นะครับระบบเบรกที่คุณลูกค้าจะได้นะครับระบบเบรกคุณลูกค้าจะได้เป็นแบบ Electronic Brake Booster นะครับจับคู่การทำงานเข้ากับระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วระบบที่ทาง Ford เรานะครับในตัวรุ่น Raptor มีมาให้นะครับไม่ใช่แค่เพียงการเตือนอย่างเดียวนะครับคุณลูกค้า มันเป็นการเตือนและช่วยในการขับขี่นะครับบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับที่เราเจอในท้องตลาดนะครับเราเจอแค่ระบบที่ช่วยเตือนอย่างเดียวนะครับแต่ของทาง Ford เรานะครับออกแบบมาเพื่อมอบสมรรถนะนะครับและประสบการณ์ในการขับขี่นะครับโดยการช่วยเตือนนะครับแล้วก็ช่วยในการขับขี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับว่าจะเกิดอันตรายนะครับผมบอกแล้วครับว่าระบบจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถใช้รถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเต็มสมรรถนะเลยนะครับผมในส่วนของชุดช่วงล่างนะครับตัวที่เป็นเบนซินนะครับ วี ซิก นะครับก็จะได้เป็นโช้คอัพของ Fox นะครับเป็นโช้คอัพ Fox ไฟฟ้าแบบ Internal Bypass และ Light Valve นะครับมีการปรับได้ตามโหมดการขับขี่นะครับแล้ว Raptor เองเนี่ยจะไม่มีแหนบนะครับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับเน้นการบรรทุกนะครับอาจจะต้องดูตัวซีรีส์ที่ต่ำกว่า Raptor นะครับเนื่องจากตัวซีรีส์ที่ต่ำกว่า Raptor จะยังคงมีแหนบนะครับสามารถรับน้ำหนักการบรรทุกได้ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับที่เคลมมาจากโรงงานแต่ตัว Raptor เนี่ยเต็มที่นะครับที่บรรทุกได้นะครับ weight จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยไม่ข้ามแปดร้อยกิโลนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยการบรรทุกที่มากกว่านี้นะครับอาจจะทำให้รถทรงของรถเนี่ยมีการท้ายห้อยลงนะครับแต่คุณลูกค้าสามารถใช้สมรรถนะของเขานะครับในการเดินทางในทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับหรือทะยานไปในทุกๆที่นะครับที่คุณลูกค้าอยากไปได้เลยนะครับเนื่องจากระบบออปชันที่มีมาให้นะครับขุมพละกำลังเครื่องยนต์นะครับฟังก์ชันที่เติมเข้าไปให้ในรุ่นนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะทำให้คุณลูกค้าขับขี่ด้วยความสนุกและความปลอดภัยนะครับแต่แลกมากับเรื่องน้ำมันนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าทราบดีอยู่นะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะอยู่ใน weight พวกรถที่เป็นซูเปอร์คาร์นะครับอย่างพวก Mustang นะครับเพราะว่ารหัสเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง EcoBoost นะครับ วี ซิก สามจุดศูนย์ เบนซินนะครับผมแล้วเป็น twin turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับเพราะฉะนั้นกำลังแรงม้าแรงบิดมหาศาลจริงๆครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับแล้วก็ออปชั่นภายในนะครับ Raptor เบนซินและดีเซลนะครับ ภายในค่อนข้างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแทบจะไม่ต่างกันนะครับแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก สุนทรียภาพนะครับในการรับฟังอย่างพวกลำโพงนะครับก็จะเป็นลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับเครื่องเสียงซับวูฟเฟอร์นะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ของภายในนะครับเบาะหนังก็จะเป็นทรง bucket seat นะครับเป็นสไตล์ออกแบบมาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับอันนี้เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็จะมีตัวสวิตช์ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับไว้ให้คุณลูกค้านะครับอนาคตสามารถเพิ่มชุดไฟในการลุยป่าลุยเขาเนี่ย connect เข้าไปกับระบบที่ทาง Ford นะครับ Raptor วี ซิก ทำมารอไว้แล้วนะครับมันจะมีจุด connect อยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับเปิดฝากระโปรงนะครับใกล้ๆกับแบตนะครับเขาจะมีจุด connect นะครับคุณลูกค้าสามารถติดตั้งชุดไฟต่างๆนะครับแล้วลากสายไฟเข้ามา connect กับจุดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานในการเปิดปิดสวิตช์ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับที่ทาง Ford นะครับทำรอไว้ให้คุณลูกค้าแล้วนะครับผมบอกแล้วว่า Ford ออกแบบนะครับคำนึงพิจารณาและนึกถึงการใช้งานของคุณลูกค้าเป็นหลักครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับของ Raptor นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลนะครับดีไซน์นะครับแทบจะไม่แตกต่างกันครับคุณลูกค้า แล้วล้อนะครับจะได้เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะครับเอกลักษณ์สไตล์ Raptor นะครับผมรัดมากับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับขนาดยางจะอยู่ที่ สองแปดห้า เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับแล้วได้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับแล้วความพิเศษนะครับของ Raptor เองนะครับผมในชุดช่วงล่างนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับเป็นโช้คฟ็อกแบบ Light Valve และ Internal Bypass นะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลครับผมบอกได้เลยว่าออปชั่นในรุ่นเบนซิน วี ซิก เต็มพิกัดเต็ม max แล้วครับสำหรับในรุ่นที่เป็นตัว High Performance ของกระบะณปัจจุบันนะครับผม มาครับคุณลูกค้าในส่วนของชุดด้านหลังนะครับโคมไฟนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับพร้อมความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับในชุดโคมไฟด้านท้ายนะครับจะมี Blind Spot นะครับเตือนในมุมอับนะครับเวลาคุณลูกค้าถอยนะครับแล้วเจอสิ่งกีดขวางนะครับตัดหลังมาในขณะที่กำลังเข้าเกียร์ R แล้วถอยหลังนะครับระบบตัวนี้จะมีการเตือนนะครับแล้วสั่งช่วยเบรกให้ด้วยนะครับผมบอกแล้วว่าความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง หก จุดเหมือนด้านหน้าเลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ทาง Ford Raptor วี ซิก เบนซินให้มาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าในการขับขี่นะครับเป็นอย่างมากนะครับแล้วเอกลักษณ์ของเบนซินนะครับตัวเบนซินนะครับจะได้เป็นท่อคู่ติดตั้งมาจากโรงงาน แล้วเวลาคุณลูกค้าปรับโหมดการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมดบาฮานะครับที่คุณลูกค้าทราบกันดีอยู่แล้วว่า สอง โหมดนี้นะครับมันจะเค้นพละกำลังของเครื่องยนต์ทั้งหมดออกมานะครับมันจะได้ความดิบความโหดและสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ตามมาเสียงท่อจะมีการเปลี่ยนทันทีครับอันนี้คือสิทธิ์สิ่งพิเศษเลยครับที่ ระบบของทาง วี ซิก เบนซินให้มาเลยครับซึ่งตัวดีเซลเองก็ยังไม่คงยังคงไม่มีระบบตัวนี้นะครับแต่เบนซินจะให้ตัวนี้มานะครับบวกมากับกล้องด้านหลังนะครับที่อยู่ในโหมดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับแล้วก็ในฝากระบะท้ายด้านท้ายนะครับตัวเบนซินนะครับหรือดีเซลเองก็จะมีในตัวปลั๊ก power นะครับที่สามารถใช้ไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ไฟ เอ ซี นะครับสองร้อยสามสิบ โวลต์แบบไฟบ้านได้ด้วยนะครับเพียงแต่ถ้าคุณลูกค้าจะใช้ไฟ เอ ซี ต้องระวังในเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับกำลังของเครื่องใช้ไฟฟ้าจะต้องไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้า คุณลูกค้าใช้จำเป็นจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ด้วยนะครับเพื่อให้มีการปั่นไฟนะครับแล้วก็ตัวระบบอินเวอร์เตอร์เขาก็จะแปลงไฟมาให้คุณลูกค้าใช้ในปลั๊กที่เป็นตัว สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับว่ามันเหมาะกับการลุยเหมาะกับการเข้าป่าเข้าเขานะครับหรือเหมาะกับการท่องเที่ยว adventure เป็นอย่างมากนะครับในรุ่นเบนซิน วี ซิก สามจุดศูนย์ คันนี้เลยครับ มาดูกันในส่วนของภายในนิดนึงครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าที่เคยรับชมคลิปของผมบ้างแล้วนะครับก็จะพอจำได้นะครับว่าเอกลักษณ์ของ Raptor นะครับภายในเขาจะเป็นเบาะสีดำนะครับตัดมาด้วยสีส้มนะครับผมอ่าอันนี้คือสิ่งที่โรงงานให้มานะครับเป็นสีดำตัดมาด้วยสีส้มนะครับพร้อมกับด้านท้ายนะครับที่คอนโซลกลางก็จะมีแอร์นะครับแถวที่สองพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C นะครับแล้วก็ปลั๊ก power นะครับที่สามารถใช้กับไฟบ้านได้นะครับที่ สองร้ ร้อยสามสิบ โวลต์นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ จะต้องไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่โรงงานเตือนมานะครับอ่ะลองดูในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ โอ้โห ปรับได้แบบละเอียดยิบเลยครับคุณลูกค้า และนี่ครับดีไซน์ของเบาะนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นทรงคล้ายๆ bucket seat นะครับ เป็นทรงนักบินนะครับ เพราะว่าการดีไซน์การออกแบบเนี่ยต้นแบบนะครับเขามาจาก เอฟ สิบหก นะครับ แล้วตัวหนังนะครับจะมีการผสมผสานนะครับ ระหว่างหนังเรียบนะครับที่มาจากโรงงานพร้อมกับหนัง Alcantara นะครับหรือหนังกลับนั่นเองนะครับ แล้วตัวเบนซินนะครับ วี ซิก นะครับพวงมาลัยนะครับ ปุ่ม multifunction ต่างๆนะครับ ใช้งานครบถ้วนนะครับเนี่ยคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับ ที่ปุ่มพวงมาลัยนะครับ โหมดต่างๆนะครับ จะอยู่ที่การปรับนะครับเนี่ยปรับเสียงท่อนะครับ ปรับ setup ตัวโช้คนะครับ ปรับพวงมาลัยนะครับเนี่ยโหมดต่างๆของ Raptor อยู่ตรงนี้หมดนะครับ หรือด้านซ้ายเองนะครับ ก็จะมีตัวตั้ง limit ความเร็วนะครับ สามารถล็อกตั้งได้นะครับ พวก Stop and Go นะครับ โอ้โห มีมาให้เต็มพิกัดเลยนะครับคุณลูกค้าผมบอกได้เลยว่า จัดหนักจัดเต็มจริงๆ หรือแม้กระทั่งปุ่มล็อกความเร็วเองก็มีมาให้นะครับ แล้วตัวเบนซินหรือดีเซลเองนะครับ นอกเหนือจากรุ่นอื่นนะครับในเวท Ranger ที่มีเพิ่มเติมมาให้นะครับ คุณลูกค้าสังเกตดีๆเลยครับนี่ Paddle Shift มีทั้ง up นะครับแล้วก็ down นะครับให้คุณลูกค้าสามารถเลือกเล่นเกียร์แบบ manual ได้เลยนะครับผมหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับขนาดใหญ่สุดท็อปสุดนะครับที่มีมาให้พร้อม Wireless Charger ในส่วนของช่องตรงกลางนะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี และ Type C นะครับและเกียร์เองนะครับก็เป็นเกียร์ e-shifter นะครับเกียร์ไฟฟ้านะครับที่มีมาให้ถึง สิบ speed นะครับ Drive Mode นะครับมีมาให้ทั้ง สอง เอช โฟร์ เอช โฟร์ Low โฟร์ เอ นะครับจัดหนักจัดเต็มพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ ปุ่มนะครับในการปิดนะครับพวกระบบตัว Engine Start Stop นะครับปิด Traction Control นะครับหรือตัวปุ่มตัว Parking Assist นะครับในการช่วยถอยจอดด้วยโอ้โหผมบอกได้เลยครับว่าท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับแล้วสำหรับคันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจใน Raptor เบนซิน วี ซิก อยู่นะครับสิทธิพิเศษจริงๆสำหรับคันนี้นะครับทาง Ford พระประแดงและช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับ ท่านใดสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้คันเดียวนะครับส่วนลดจัดไปเลยครับที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับท่านใดมาก่อนได้ก่อนครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของคันที่สองนะครับที่วันนี้ผมทำมานำมาเปรียบเทียบนะครับสเปคแล้วก็แจ้งกับคุณลูกค้านะครับว่าความคุ้มค่านะครับออปชั่นฟังก์ชันที่มีมาให้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ข้างผมนะครับคันนี้จะเป็น Everest นะครับ Platinum วี ซิก Diesel วี ซิก นะครับผม สามจุดศูนย์ นะครับ Single Turbo นะครับหรือว่าเป็นตัว Turbo Charger นั่นเองตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จะเป็น สามพัน ดีเซลนะครับ ถ้าตัวเบนซินก็จะเป็น สามพัน เบนซินนะครับแต่ตัวนี้เป็น วี ซิก ดีเซล สามจุดศูนย์ นะครับแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับคุณลูกค้าจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter เกียร์ไฟฟ้านะครับ สิบ speed นะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น lane keeping lane centering นะครับ Stop and Go Cruise Control Hill Land Assist ลอม อี บี ดี มีให้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันในตัวเบนซินเลยนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันหลักๆ ก็จะเป็นในเรื่อง weight body นะครับ ที่ตัวนี้จะเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ รถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ในตัว Raptor เองจะยังคงเป็นกระบะ สี่ ประตูนะครับ ตัวยกสูงนะครับ ยังคงขนสัมภาระได้เยอะกว่านะครับ แต่ท่านใดที่เป็นสายครอบครัวเน้นเดินทางนะครับ แล้วก็ชอบออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Everest Platinum นะครับ มีพร้อมให้คุณลูกค้าทุกอย่างทุกมิติจริงๆนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับที่คุณลูกค้าจะเห็นเลยในตัว Everest Platinum นะครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ Bi-Matrix แอล อี ดี แบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับกระจังด้านหน้านะครับที่เป็นสีเงิน silver นะครับไม่ใช่โครเมียมนะครับจะออกเป็นสีเงิน silver นะครับผมพร้อมตัวหนังสือคำว่า Platinum นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรดาร์นะครับตรวจจับวัตถุนะครับเซ็นเซอร์นะครับที่มีมาให้ที่อยู่ที่กระจังหน้านะครับ ถึง หก จุด และด้านท้าย หก จุดเท่ากันนะครับคุณลูกค้าเรดาร์ตรวจจับวัตถุนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเรดาร์ที่อยู่ที่กระจกมองหลังนะครับที่อยู่ในหมวดพวก lane keeping lane centering cruise control stop and go นะครับมีมาให้เฉกเช่นเดียวกันครับคุณลูกค้าและตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับคุณลูกค้าอาจจะต้องลอง weight เปรียบเทียบเอานะครับว่าตัวนั้นได้เป็นเบนซินนะครับรอบเขาจะเยอะนะครับนิสัยของเบนซินนะครับเขาจะเป็นเครื่องรอบจัดนะครับแต่ถ้าเป็นนิสัยของดีเซลนะครับเขาจะเป็นเครื่อง torque หนักนะครับและตัวนี้นะครับถึงจะเป็นดีเซล วี ซิก ก็จริงนะครับข้อดีคืออะไรครับข้อดีของเครื่องตัวนี้คือสามารถนะครับติด boost ในรอบที่ต่ำคำว่าติด boost ในรอบที่ต่ำเนี่ยปกติเนี่ยเราจะอาจจะติด boost นะครับในรอบที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เกือบเกือบ สามพัน นะครับแต่ตัว วี ซิก ดีเซลเนี่ย boost ที่จะติดเนี่ยประมาณพันกว่าๆนะครับประมาณ พันห้าร้อย พันสี่ร้อย พันห้าร้อย รอบเนี่ย boost เขาจะติดแล้วนะครับมันทำให้รถเนี่ยแรง torque มันออกมาในณในช่วง ย่านรอบที่ต่ำนะครับเลยทำให้อัตราการกินน้ำมันเนี่ยไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คุณลูกค้าเข้าใจนะครับแต่มันได้แรงม้าแรงบิดใน range ที่สูงกว่าในเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับด้วยระบบต่างๆที่มีมาให้แบบจัดหนักขนาดนี้นะครับระบบเบรกเองก็เป็นระบบเบรกแบบ Electronic Brake Booster นะครับจับคู่มากับระบบความปลอดภัยต่างๆ และผมเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าระบบต่างๆที่ทาง Ford เราจัดเข้าไปในรถกลุ่มพวกนี้นะครับ ออปชันที่มีมาให้ขนาดนี้นะครับไม่ได้ช่วยเตือนอย่างเดียวนะครับคุณลูกค้าเขาช่วยเหลือด้วยนะครับอย่างสมมุติ คุณลูกค้าเองเนี่ย ออกตัวไปนะครับแล้วเจอวัตถุที่อยู่ในด้านหน้าที่มันขวางทางนะครับบางรุ่นบางค่ายอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับเขาอาจจะมีการเตือนนะครับเตือนอย่างเดียว แต่ตัวนี้เตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าฟังก์ชันที่มีมาให้นะครับใน Ford คุณลูกค้าสามารถใช้เขาได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะมันทำออกมาให้ใช้จริงๆนะครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของชุดช่วงล่างนะครับแล้วก็ด้านข้างของเจ้าตัว Everest นะครับ Platinum วี ซิก คันนี้นะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจะเป็นล้ออลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับรัดมาด้วยยาง เอช ที นะครับเป็นล้อที่มีเฉพาะในรุ่น Everest Platinum นะครับเท่านั้นนะครับเป็นล้ออลอยจากโรงงานนะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับขนาดยางนะครับจะอยู่ที่ สองเจ็ด ห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้คือสเปคที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในชุดช่วงล่างของ Everest Platinum นะครับ คุณลูกค้าจะได้เป็นโช้คอัพ monotube นะครับ ทั้งหมดทั้งมวล สี่ ต้นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแบบ Watt link อ่า แล้วก็ใน Raptor เองก็เป็นช่วงล่างแบบ Watt link เช่นกันนะครับ แต่ความพิเศษในรุ่น Everest Platinum นะครับที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือชุดคอม้านะครับที่เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งใน Raptor เองคอม้ายังเป็นเหล็กนะครับ แต่ปีกนกได้เป็นอลูมิเนียมบนล่างนะครับ แต่ถ้าเป็น Platinum นะครับคอม้านะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ปีกนกจะได้เป็นเหล็กหล่อทั้งบนและล่างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ แต่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้ง ออปชั่นฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่weight body จะต่างกันนะครับ อย่างที่ผมแจ้งว่าตัวนี้จะอยู่ใน segment ที่เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ใน Raptor เองจะเป็นรถที่เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะครับยังยังคงสามารถขนสัมภาระได้นะครับ แต่ถามว่าแพลตินัมใส่สัมภาระได้ไหมก็จะมีคุณลูกค้านะครับหลาย ๆ ท่านที่ออกเอเวอเรสต์ไป มีการติดตั้ง rack turn สัมภาระด้านบนนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่เขาเองก็จะถูกจำกัดด้วยพื้นที่นะครับแล้วก็layout ในการใส่นะครับแล้วก็เวลาการเดินทางนะครับถ้ามีการ turn สัมภาระที่มันสูงขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้aerodynamic ของตัวรถเนี่ยเกิดเกิดการ drop ลงไปนะครับความเร็วก็อาจจะใช้มากไม่ได้นะครับก็จะเกิดอันตราย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกชั่งใจเอาว่าคุณลูกค้า การใช้งานของคุณลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คุณลูกค้าต้อง weight balance กันดูดีๆนะครับ แต่ฟังก์ชันออปชันผมบอกได้เลยว่าเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กล้องมองในมุมอับ blind spot ต่างๆนะครับ เตือนช่วยเหลือต่างๆ มีมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้ารุ่น Everest Platinum นะครับก็ยังคงเหมือนใน Everest ที่เป็น สองจุดศูนย์ Bi Turbo ไม่ว่าจะเป็น Titanium Wildtrak นะครับจะยังคงใกล้เคียงกันแต่ที่ต่างกันนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับที่อยู่ในโคมไฟด้านท้ายนะครับถ้าเป็น Platinum เขาจะใช้เป็นชื่อคำว่ารุ่น Platinum ที่อยู่ในชุดโคมไฟนะครับแต่ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับที่อยู่ในไทเทเนียมหรือ Wildtrak นะครับเขาก็จะใช้คำว่า Everest นะครับที่อยู่ในโคมไฟแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็น Full แอล อี ดี เหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์ หก จุดเท่ากันกับด้านหน้านะครับผมบอกแล้วว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ตัวนี้นะครับที่ Everest ตัดออกไปนะครับในตัวรุ่น Platinum นะครับก็จะตัดในตัวเรื่องระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับแบบ hands-free ตัวนี้จะตัดออกไปนะครับซึ่งผมเองก็ เสียดายเหมือนกันนะครับที่ Ford ตัดระบบตรงนี้ออกไปเพราะคุณลูกค้าเองก็สอบถามกันมาหลายท่านมากว่าทำไมถึงตัดตัวนี้ออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าอาจจะเป็นการวินิจพิจารณาจากทาง Ford แล้วว่าระบบตัวนี้นะครับคุณลูกค้าเองไม่ได้มายกับเรื่องนี้มากนะครับ ก็เลยเป็นอาจจะเป็นกลไกทางตลาดด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ ถึงจะตัดในบางอย่างออกไป แต่มีเพิ่มระบบที่ เหนือขึ้นมานะครับที่รุ่นอื่นไม่มีนะครับอย่างรุ่น EVEREST PLATINUM หรือ Wildtrak วี ซิก นะครับก็จะมีระบบพวก Zone Lighting ที่ที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับในรุ่น สอง รุ่นนี้เท่านั้นนะครับระบบ Zone Lighting คืออะไรครับระบบ Zone Lighting ก็คือการเปิดปิดไฟนะครับในโซนต่างๆนะครับนอกตัวรถผ่านหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ภายในห้องโดยสารนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถเข้าไปที่โหมดการเปิดไฟนะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเปิดโหมดของไฟได้เลย ไม่ว่าจะเปิดไฟด้านหน้านะครับ เปิดไฟที่กระจกนะครับด้านข้างนะครับหรือที่ไฟท้ายนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกเปิดได้เลยนะครับจะมีแค่เฉพาะ สอง รุ่นเท่านั้นนะครับในรุ่น EVEREST PLATINUM วี ซิก แล้วก็ Wildtrak นะครับ วี ซิก เท่านั้นนะครับที่มีระบบตัวนี้มาให้ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันครับอ๋อในส่วนของด้านท้ายนะครับ แถว สาม ปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ความพิเศษของด้านในในรุ่นเอ่อ EVEREST PLATINUM มีมากกว่าในรุ่นที่เป็น EVEREST ตัวไทเทเนียมและตัว Wildtrak เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านในนะครับของ EVEREST PLATINUM นะครับ วี ซิก คันนี้นะครับเบาะคู่หลังนะครับที่ให้มาก็จะเป็นโทนสีดำนะครับแต่คุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะออกเป็นลายข้าวหลามตัดนะครับไม่เหมือนในรุ่นที่เป็นตัว Wildtrak หรือไทเทเนียมนะครับแล้วความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเบาะคู่หลังนี้นะครับสามารถปรับอุ่นได้นะครับคุณลูกค้าอันนี้คือฟังก์ชันพิเศษเลยนะครับในส่วนของ Moonroof Panoramic มีมาให้เหมือนกันนะครับไม่ได้ตัดทิ้งนะครับยังคงมีมาให้เฉกเช่นเดียวกับในตัวไทเทเนียมนะครับหรือตัว Wildtrak เองก็ตามนะครับแล้วความพิเศษนี่เลยครับจะอยู่ในด้านหน้าคุณลูกค้าสังเกตไหมครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานี่ครับ Memory Seat เห็นไหมครับระบบพวกนี้นะครับจะมีเฉพาะในรถที่เป็นรถยุโรปแท้ๆนะครับแต่ทาง Ford Platinum วี ซิก เราให้มาด้วยครับเป็น Memory Memory Seat นะครับแล้วก็ Welcome Seat ด้วย และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เบาะคู่หน้านะครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับก็คือการปรับอุณหภูมินะครับที่ตัวเบาะนะครับสามารถปรับอุ่น ปรับเย็นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ EVEREST PLATINUM วี ซิก ให้มานะครับที่นอกเหนือจากรุ่นไทเทเนียมนะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับคำว่า Platinum ด้วยนะครับที่ปักที่เป็นตัวโลโก้เหล็กนะครับที่อยู่ในตัวเบาะนะครับแล้วก็ลายเบาะก็จะเป็นข้าวหลามตัดนะครับเฉกเช่นเดียวกับด้านหลังนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย e-pass เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับที่ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีตัว อุณหภูมินะครับสามารถปรับให้ได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าหน้าจอหน้าปัดขนาดใหญ่นะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับตัวท็อปสุดนะครับผมตรงกลาง Wireless Charger นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C มีมาให้ครบนะครับไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับสีของไฟ Ambient Light ได้นะครับที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ Drive Mode นะครับเห็นไหมครับ สอง เอช สี่ เอช สี่ Low โฟร์ เอ นะครับมีมาให้หมดนะครับเห็นไหมครับนี่ตัวนี้มีมาให้หมดเลยนะครับปุ่มปรับโหมดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเปิดปิดนะครับตัว Engine Start นะครับ Engine Stop มีมาให้ครบนะครับแต่อย่างที่ผมแจ้งว่าตัดระบบตัว Parking Assist หรือระบบช่วยจอดออกไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะครับของรุ่น EVEREST PLATINUM นะครับจะให้มาเป็นลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับพร้อมเครื่องเสียงแบบ Subwoofer นะครับเฉกเช่นเดียวกับในตัว EVEREST เฉกเช่นเดียวกันในตัว Raptor เบนซิน วี ซิก ด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มอบความพิเศษในเรื่องสุนทรียภาพในการรับฟังนะครับ ในการเดินทางให้กับคุณลูกค้าด้วยสำหรับใน สอง รุ่นนี้ที่เหมือนกันนะครับ แต่ weight body ที่ต่างกันนะครับ ก็คุณลูกค้าลองพิจารณาได้เลยครับว่าต้องการรถประมาณ segment ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ และตอนนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่า Everest นะครับตัว Platinum วี ซิก สามารถเปิดสั่งจองได้แล้วนะครับคุณลูกค้าหากคุณลูกค้าจับจองเข้ามาก่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับรถก่อนนะครับยังไงถ้าคุณลูกค้าจองภายในเดือน สอง เดือนนี้นะครับรับรถไม่ข้ามสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับท่านใดที่พลาดโอกาสเมื่อตอนต้นปีนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะครับมาแล้วครับโอกาสทองนาทีทองเท่านั้นครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเปรียบเทียบนะครับเจ้า สอง รุ่นนะครับพี่ใหญ่ตัวท็อปสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นใน segment ที่เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะครับหรือในรถตัว segment ที่เป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับท่านใดนะครับสนใจรุ่นไหนตัวไหนหรือ Ford Ranger หรือ Everest รุ่นไหนนอกเหนือจาก สอง ตัวนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผม BRUNO FORD นะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับแคมเปญแบบจัดหนักจัดเต็มพิเศษสุดๆแน่นอน เน้นย้ำกับผมอีกทีกับช่องผมอีกทีนึงนะครับซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมาครับผมนับถือลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนญาตินะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำนะครับกับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อกับผมนะครับสนใจอยากจะปรึกษาเรื่องรถหรือ part ชุดแต่งโทรเข้ามาได้เลยครับบอกแล้วครับว่าที่นี่คือ Ford พระประแดงครับและเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford นะครับผมมีคำปรึกษาคำแนะนำดีๆให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถ Ford อยู่หรือกำลังสนใจ Ford นะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่าตัวผมเองนั้นมีความรู้ในด้านวิศวกรรมด้วยนะครับผมก็จะแนะนำนะครับแล้วก็บอกกล่าวนะครับหรืออาจจะห้ามปรามนะครับในบางเรื่องที่คุณลูกค้านะครับเสพข้อมูลมาแล้วมันเกิดความผิดพลาด หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดได้ในอนาคตหากมีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปโดยไม่ถูกวิธีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำแล้วก็มอบให้กับทางคุณลูกค้าเลยที่รับชมในช่อง BRUNO FORD Channel นะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของช่องผมหรือคุณลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวนะครับเจ้าสองคันใหญ่ weight บนสุดนะครับตัวท็อปสุดนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับคันนี้พร้อมจำหน่ายนะครับจัดไปเลยครับส่วนลดที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับท่านใดที่กำลังเล็ง Raptor V หก เบนซินอยู่สีพิเศษคันนี้คันเดียวครับส่วนลด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับหรือท่านใดนะครับกำลังมอง EVEREST PLATINUM V หก อยู่สั่งจองเข้ามาได้เลยครับรับรถภายในสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับได้รับกันทั่วหน้าแน่นอนโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ